เมเม่จากช่อง maymay kids channel นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำอะไรคะแม่
มาทำรีวิวขนมสมัยแม่เด็กๆค่ะ นี่แม่ไปตลาดน้ำมาดูสิ ซื้อมาเยอะแยะเลย ลองดู
ตลาดน้ำ
ลองดู ตลาดน้ำ นี่นี่นี่
ตลาดน้ำเดอะมอลล์
อ่ะ ลองชิมดู เมเม่ แล้วทำไมชิมสองอย่างเลยล่ะคะ ใจเย็นๆสิคะ อันงั้นชิมอันที่ถือในมือก่อน อันนั้นคือเยลลี่ลิ้นยาว
เหนียวหนึบ
เหนียวหนึบ
เรียกลิ้นมังกร
อร่อยไหมคะ
อร่อยเลยโหนะ
ผ่านแม่นี่ผ่านไหม อ๋อ มันต้องเป็นยาวๆอย่างนี้ใช่ไหม เอาเขาทำยาวๆเขาไม่ได้ม้วนกินทั้งอัน ไหนลองทำยาวๆให้ดูสิ
อะไรไหม
<laughs> เอากัด อันนี้ผ่านใช่ไหม โอเค รสชาติเด็กๆชอบ ถัดมาอันนี้
คิตตี้บอย
อ่ะเหรอ อ่ะบอยก็บอย อ่ะลองทำดู อันนี้เจาะให้แล้ว อ่ะ ลองบีบดูค่ะ อันนี้ก็เคยกินแล้วมั้ง ไม่เคย อ่ะลองกินดู
ยาสีฟัน
โอ้เป็นไอศครีม ไอศครีมโคน ยา อ่ะลองชิมดูรสชาติ อร่อยไหม อุ้ย ยาสีฟัน ชิมด้วยไม่ได้ชิมนานแล้ว ขอฝาหน่อย
ฝา
ฝาอยู่ไหน
นู่นนู่นนู่น
โอเค ถัดมา เราจะลองอะไรดี ถัดมาเราลองบ๊วยเค็ม นี่ บ๊วยเค็ม
โอ้ยเค็มเค็ม
เคยกินไหม
ไม่เคย
หรอ อ่ะ ลองดู กินหมดปากยัง อ่ะ ลองดู สมัยก่อนแม่ง่วงนอนนะ อ่านหนังสือ เอาอันนี้พกไปด้วย กินแก้เซ็ง ทำไมทำหน้างั้นล่ะคะ รสชาติเป็นไงคะ รสชาติเป็นไง
เปรี้ยว
เปรี้ยวที่ไหนล่ะ
หน่อย
เปรี้ยวๆเค็มๆมันจะเค็มมากกว่าเปรี้ยวนะ
ใช่แล้ว
รสชาติใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้เลย
ถัดมา
อันต่อไป
ชิมอะไรดีนะ
เป็น อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่า นี่ ชิมห่อนี้ละกัน เคยกินแล้วมั้ง สมัยเด็กๆเขาเรียกขนมเปาะแปะเปาะแปะ
ป้าแป๊ะ ตอนนี้มีด้วย
อ่ะชิมชิม เทใส่ปากก็ได้ค่ะ
เอามา
ยังมีติดปากอยู่เหรอคะ อ่ะชิมสักที รสชาติเป็นยังไง อ๋อ ใช้ฟังว่ามีเสียงซ่าๆ เข้าใจละ เข้าใจละ สนุกไหม
แต่ถ้ามันมีก้อน
มันน่าจะเป็น ขนมที่ทำให้สนุกและตื่นเต้น
ใหญ่ๆเดี๋ยวกัดมันยังมีเสียงเลยอ่ะ
แล้วก็อันนี้ด้วย แก้ง่วง เดี๋ยวมาแกะให้เมเม่ลองชิมดูนะคะ ลองชิมดู เป็นไงบ้างรสชาติ
เปรี้ยว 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 เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวแบบ
เปรี้ยวจี๊ดเลย
ดูดไปเรื่อยๆ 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 ไหวไหม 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 ไหวไหม
ไหวแล้ว
ไหวแล้ว
หวานแล้วด้วย
มาแล้วด้วย อ่ะ กินน้ำก่อน
น้ำจะหมดแล้ว
นี่ อันต่อไปขนมไข่ไดโนเสาร์
น้ำหมดแล้วไม่กินแล้ว แล้วก็จะมีแถมแหวนด้วยนะเดี๋ยวนี้
ใช่ มีแถมแหวนด้วย ลองชิม ชิมแหวนด้วยนะ คือให้ชิมแหวนไม่ได้ชิมไข่
ให้ชิมไข่
อ๋อ ชิมไข่ก็ได้
ไม่แต่ชิมแหวนสิ
นี่ ไม่จ๋าชิมแหวน
หวังหวัง น้ำไม่น้ำมิ่ง
ยัมมี่ ยัมมี่ รสชาติยัมมี่ ยัมมี่ มันก็เป็นน้ำตาลธรรมดานี่แหละเนาะ เอ้า มาจากไหนแขกไม่ได้รับเชิญ
แขกไม่ได้รับเชิญออกไป
อ่ะมา วางก่อน วางก่อน เดี๋ยวค่อยอมใหม่
ต่อไปเป็นหมาฝรั่ง
ต่อไปเป็นอันนี้
บุหรี่ได้ไหม อันนี้
อันเนี้ยขนมสมัยมาม่าเด็กๆนี่
ยา
อ่ะลองชิมดูซิชอบไหม อ่ะดึงออกไป
ลงเกิน6 นาทีได้เหรอ ลงเกิน6 นาทีได้เหรอ
เป็นไงบ้าง
นี่ไม่ผ่านเลยค่ะทุกคน
ไม่ผ่านเหรอคะ ไม่ชอบเหรอคะ
ไม่ผ่านค่ะไม่ชอบ
อ่ะ อันต่อไป
ต่อไปมาฝรั่งบุรี
มาฝรั่งบุรี
แกะเลยนะ
แกะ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 ให้แกะให้
นี่ได้แล้ว
โอเค เอาอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเยลลี่ยาวๆสิคะ
โอ้ไป
มาฝรั่งยาวๆเป็นไงมั่ง รสชาติเป็นไงบ้าง
เย็น
เย็นนิดนิด
เย็นเย็นเย็น
เย็นขนาดนั้นเลยเหรอ เวอร์แล้ว
กล่องนี้เลย
ถัดมา นี่จ้วง ขนมอะไรที่ไม่เคยกินเลย แต่ลองดูนะ สมัยแม่เด็กๆแม่ก็กินนะ มันจะแบบ
บัวหรือเปล่า
เป็นบ๊วยแผ่นหรือเปล่า เขาเรียกเป็นบ๊วยแผ่นมั้ง นี่มันก็จะมีลักษณะเป็นกลมๆเหมือนเหรียญ
แก
อ่ะลองแกะดูลองแกะดู อร่อยไหม อร่อยทุกอย่างเลยเนาะ เธอกินได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ทุกอย่างแต่ยกเว้นอันนี้
ยกเว้น อ๋อ ไอเหนียวเหนียวสีสีเนี่ยเหรอ ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบเหนียวเหนียวซองสีอ่ะ
<laughs> อ่ะ หมดปากยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อันนี้มา
อันต่อไป อันนี้เป็น
ไว้นมไอ้นมอันเม็ด
ลูกอมนม ไม่ใช่นมอัดเม็ด เป็นลูกอมนม
อ๋อเหรอ ลูกอมนม
อันนี้นะ ตอนเด็กๆนะ ซื้อมาเพราะว่ามันมีความประหลาดอยู่อย่างหนึ่ง
มาม่าก็ชอบใช่ไหม
มันมีความประหลาดตรงที่ อ่ะลองแกะดู แกะแต่เปลือกนอกนะคะ เปลือกในไม่ต้องแกะ มันแปลกตร่งที่นี่มันกินได้ทั้งเปลือกไม่ต้องแกะนะ
นี แต่ ที่
กินเลย ดูซิมันจะละลายหรือเปล่า
ไม่ต้องแกะเปลือกเลยนะมันจะละลายเองเปลือกอะถ้าเรากินเข้าไปมันจะละลายเอง
แหม ใช่ อร่อยไหม
หวานไปหน่อย
อร่อย หวานไปหน่อยนึง หวานไปหน่อยนึง อ่ะ อันสุดท้าย ขนมแบบนี้ เมื่อก่อนชอบซื้อมาเก็บใส่ในตู้เย็นไว้
เอือ
เพราะว่ามันจะอร่อยดี อันนี้ก็จะเป็นอันที่เราจะรีวิวอันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ
กินก่อนเลย
สำหรับคลิปวันนี้ ลองชิมดู แล้วก็
แล้วเดี๋ยวจะมาสรุปผลทีหลังว่าอันไหนชอบอันไหนไม่ชอบ
<laughs> ก็ชอบหมดทุกอันใช่ไหม
ใช่แต่ว่าอันนี้ไม่ชอบสีดำๆ
อ๋ออันที่เป็นสีสีอะเหรออันนี้ก็เป็นแบบเคี้ยวหนึบหนึบเหนียวหนึบหนึบ
ใช่
วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ
อย่างที่ยังไม่ได้สรุปเลยว่าอันไหนอร่อย
อ๋ออย่าพึ่งเหรอ อันนี้อร่อยไหม อร่อย เปรี้ยวๆ ชอบไหม กินตอนง่วงนอน ไข่ น้ำตาล
ที่จ้า
ไดโนเสาร์ จี๊ดจ๊าด
ผ่าน
นี่ บ๊วยเค็ม เปปเปอร์มินต์ บุหรี่ และอะไรคะที่ไม่ชอบ ที่หนูไม่ไหวเลย
อันนี้
อันนี้ไม่ไหวใช่ไหมคะ ไม่ค่อยอร่อยไม่ถูกใจ
ไม่ไหวไม่อร่อย
โอ้ แล้วอันนี้ถูกใจไหมคะ
ต่อไปเป็นอันนี้
นี่ถูกใจไหม
ถูกใจ
ถูกใจเค็มๆ แต่ที่ชอบที่สุด โหวตให้อันไหน
อันนี้เลยกับอันนั้นป๊อแปะ
ชูขึ้นมาชูขึ้นมา โห สองอย่างเลย
อันนี้กับป๊อแปะ
อ๋อ เยลลี่ลิ้นยาวกับเปาะแปะ
แล้วก็อันนี้ แล้วก็ลูกอมอัน
แล้วก็ลูกอม
แบบนี้
อ๋อ แล้วก็ลูกอมแบบนี้ ถูกใจ ใช่เลย
ใช่ใช่ใช่
โอเค ให้วันหลัง มารีวิวอย่างอื่นใหม่นะ
สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะคะเดี๋ยววันหลังมารีวิวคลิปอื่นอีกนะคะบ๊ายบาย